ถนนเส้นหัวขัวเข้าบ้านหนองคลองนะครับ หัวขัวเข้าบ้านหนองคลอง นาอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ แต่ว่าบ่เห็นจักเทื่อ อันนี้ขี่เข้ามาเบิ่ง ขี่รถเข้ามาเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดอิหยัง หม่องนี้เท่าที่สอบถามพี่น้องชาวบ้านอยู่ข้างๆ เขาเจ้าบอกว่า หม่องนี้คือทาง หม่องนี้คือทางอีหยังเนี่ย หม่องนี้คือทางอีหยัง หม่องนี้คือทางถนน เจริญแล้ว ขอบๆ นี่ เหยียบได้ไปนี่ มันคือเหลี่ยมแท้ อันนี้คือทางอีหยังนี่ อธิบายดู หันหน้ามา
โอ้ย หน้าผมว่าหันหน้ามาเถอะ
เอา อันนี้ก็พระอาเพื่อนนี่ก็ได้ โอ้ย แม่ค้าบ้านหนองคลองสิเป็นทาไง อันนี้คือหันหน้ามาได้ไหมล่ะ มาพี่ มาคราวเดียว มาสัมภาษณ์คราวเดียวเฮ้ย
ไม่ออกสื่อยังไง
อันนี้ก็พาอาเพื่อนนี่ก็ได้ ทั้งพ่อกันนั่นละ ถนนเส้นบ้านหัวขัว บ้านหัวขัวเข้ามาบ้านหนองคลอง หนองคลองศรีวิไลนะครับ ระยะทางประมาณ 2 กิโลเนาะ ประมาณ 2 กิโล กิโลครึ่ง กิโลครึ่ง เข้ามาฮอดปากทางนะครับ มาฮอดปากทาง ก่อนเข้าบ้านประมาณจักครึ่งกิโลนี่ล่ะ ก็สิพ้ออันแดงๆ นี่ อันถามนี่แม่ค้า แม่ค้าเพิ่นอยู่บ้านนี่ล่ะ ข้างๆ กันนี่ล่ะ อันนี้คือถนน เพิ่นสิเฮ็ดถนนนี่ข้าม
ทางรถไฟ
โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดถนนนี่ข้ามทางรถไฟ
จ้า
อ๋อ
อันนี้จะเป็นสะพานข้ามจ้ะ
อ๋อ สิเป็นสะพานข้าม สิเป็นสะพานข้าม
แม่นจ้ะ อันนี้เป็นสะพานข้าม
ไปลงไสนี่ ไปลงตีนบ้านเลยบ่
แม่นค่ะ ลงตีนบ้านเลยค่ะ
ไปลงตีนบ้าน ไปลงอายสิเป็นคลองน้ำน่ะบ่
แม่นค่ะ ตรงห้วยพอดีค่ะ ตรงคลองน้ำพอดี ตรงห้วย
คลองน้ำพอดี
จ้ะ
โอ้ คล้ายๆ กับอันบ้านไผ่ไปขอนแก่นไหม มันหันไหม แม่นบ่
แม่นค่ะ คือกัน คือ
บ้านไผ่ไปขอนแก่น
แม่นบ่
บ้านนี่ก็บ้านพาด พาดนี่ก็
แม่ทางก็
บ้านทางพาด ชื่อเก่าเนาะ ชื่อเก่า ชื่อว่าบ้านทางพาด
ค่ะ คือกันกับ
แม่น อ๋อ ที่มีลักษณะคล้ายๆ กัน
จ้ะ คล้ายๆ กันจ้ะ
อันนี้รถข้ามเลย แต่ว่างัวควายหน้าไผหน้ามันเดี๋ยวต่อไปเนาะ
เพิ่นให้ทางล่างนี่จ้ะค่ะ
อ๋อ
ด้านข้าง ข้างๆ
อ๋อ ทางล่างนี่ยังจงแล่นได้คือเก่า
มอไซค์ก็ได้คือเก่า งัวควายก็ยัง
แต่ว่าเวลาไปเจอกับทางรถไฟมาต้องหยุดตามเครื่องไม้กั้น
มีป้าย อ๋อ มีไม้กั้นค่ะ
อ๋อ มีไม้กั้น อ๋อ ห้ามผ่านเนาะ
จ้ะ
ห้ามผ่าน
สะพานข้ามไป
อันนั้นเป็นของรถเนาะ ของรถ
ค่ะ เป็นของรถไฟฟ้า
ข้ามบนนี่ขึ้นรถปิกอัพ รถอิหยังเข้าบ้านเฮา แม่นค่ะ รถปิกอัพ รถเก๋ง รถอิหยังเข้าบ้านเฮา
รถใหญ่
ส่วนข้างล่างก็ยังใช้ได้คือเก่าอยู่ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามกฎจราจร คือเวลารถไฟมาหรืออิหยังต่างๆ ก็จะต้องหยุด
หยุดค่ะ
ต้องหยุดตามเครื่องไม้กั้น ไม้กั้น
ไม้กั้น
ไม้กั้นอิหยังต่างๆ อ๋อ วันนี้บ้านหนองคลองได้เด้อผู้ใดมาจะหลงเด้อบัดผู้ใดว่าได้มาบ้านผู้ใดไปอยู่เมืองนอกเมืองนาหลายปี บ้านหนองคลองเฮา อันนี้แม่ค้าเพิ่นก็ออกมาตั้งรับทันเหตุการณ์ทันสมัยอยู่นี่ก็ได้
ยาเบาหวาน
ฮะ
กำลังตัดยาเบาหวาน
หายาเบาหวานติ ให้ผู้ใด
ให้เจ้าของ
ว้า
เจ้าของ
เว้ย สร้างว่าเสียมันคือหลายแท้
คัดออกที่นี่
เออ แม่ค้า แม่ค้า แม่ค้าบ้านหนองคลอง หน้าก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละแต่บ่ได้มาเบิ่งจักกะเทื่อ ว่าสิมาซื้อตำบักหุ่งก็ได้อยู่ตัวนี้ไหม
มาค่ะ
โอ้
ปกติเฮ็ดกับข้าวอยู่ค่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าแม่เราสิไปซอยงานในบ้าน
โอ้
จ้ะมื้อก็สิเฮ็ดคือเก่าอะค่ะ
บุญกฐินมื้อใดบ้านเฮาบ้านหนองคลอง เอาแล้วบ่
บ่ทันเอาเลยค่ะ
วันที่ 1บ่ค่ะที่เพิ่นว่า
12 12ติ
ประมาณเนี้ยค่ะ 1 2 3 นี่แหละ
เออ ร้านค้าเพิ่นมา
ร้านค้า
เออ
มาขายเรื่องของขายนั่นแหละค่ะ
มีหนึ่งลูกชิ้นซื่อ
ทางข้ามทางรถไฟบ้านหนองคลอง หนองคลองศรีวิไล ตำบลกุดรัง อำเภอกุดรัง มหาสารคาม นาผมก็อยู่ห่างไปทางหัวขัวประมาณ 500 เมตร บ่ได้ผ่านมาเข้ามาสินี่จักกะเทื่อ มื้อนี้มีโอกาสดีวันเสาร์อาทิตย์ ก็เลยมาเบิ่งมาส่องเบิ่ง มาเบิ่งมาส่องเบิ่ง เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังบึมบั่มบึมบั่มอยู่ ได้ยินแต่เสียง เดี๋ยวจักหน่อยขี่รถไป ทางรถไฟรางคู่นะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามนะครับ ถ่ายทำอยู่ที่ทางเข้าบ้านหนองคลองนะครับ ทางเข้าบ้านหนองคลอง ตำบลกุดรัง อำเภอกุดรัง มหาสารคาม มานาได้ถือโอกาส มาเลาะมาชมเบิง เพิ่นเห็นหลายคนโพสต์ลงเฟซบุ๊ก ก็เลยมาเบิ่งกับหูกับตา เป็นจั่งใดนะครับ ขวามือหินลูกรัง หินดำ สองข้างทางนะครับ จุดถ่ายทำเริ่มต้นจากทางบ้านหนองคลองนะครับ ข้างหน้านี่คือทางไปบ้านหัวช้างนะครับ ทางไปบ้านหัวช้างสว่าง ทางไปบ้านหัวช้างสว่าง นาผู้ใดนี่ นาพ่อใหญ่หมายบ่ ข้างหน้าไปบ่ได้ น่าสิเป็นจุดสร้างสะพาน จุดสร้างสะพาน จอดรถนี่ลงถ่ายทำจักหน่อย ทางรถไฟรางคู่ ห้วยแฮด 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 นี่น่าจะเป็นสะพาน สะพานนี่ที่ระบายน้ำ ห้วยแฮด ห้วยแฮด จากบ้านหนองคลองออกมาสร้างมาถึงห้วยแฮดนะครับ ห้วยแฮด นี่คือห้วยแฮด เอิ้นชื่อถืกบ่ล่ะ มีสองห้วย สะพาน ช่องระบายน้ำ ช่องระบายน้ำ ห้วย ลำห้วย ถ่ายทำเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2567 ลำห้วย มื้อนี้ยังบ่ได้สร้างต่อ สร้างฮอดนี่นะครับ